70 17
โปร5นะคะจะเป็นกิจกรรมแบ่งประสบการณ์การปฏิบัติการค่ะ สถานที่ฝึกนะคะก็จะมีบริษัท J & Snow Group จำกัด ที่ทำการไปรษณีย์สาขาเลาขวัญและสาขาแสวงหา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาห้วยกระเจาและสหกรณ์การเกษตรแสวงหาจำกัดค่ะ โดยภาพรวมนะคะ สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน ภายนอกจะติดกับชุมชนและถนนใหญ่ ภายในมีพื้นที่ขนาดเล็กเหมาะกับจำนวนบุคลากร วัฒนธรรมนะคะก็คือจะเป็นการไหว้และการแต่งกายเป็นระเบียบ ภาระหน้าที่ได้ทำนะคะ ถ้าเป็นบริษัท J & Snow Group จำกัด จะเป็นการกรอกข้อมูลการผลิตลง Excel ค่ะ การไฟฟ้าสาขาห้วยกระเจาจะทำหน้าที่ในการทำหนังสือรับและหนังสือส่งเอกสาร สหกรณ์การเกษตรแสวงหานะคะ จะทำหน้าที่ในการลงข้อมูลคัดแยกสมาชิกค่ะ ส่วนที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ทั้งสาขาเลาขวัญแล้วก็สาขาแสวงหา จะทำหน้าที่ในการแพ็คพัสดุและการคีย์พัสดุลงระบบค่ะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ก็เจอปัญหาเดียวกันค่ะ ก็คือความไม่ชำนาญกับระบบสารสนเทศค่ะ จึงทำให้งานล่าช้า ประเด็นใฝ่รู้นะคะ คืออยากทราบว่าการทำงานนะคะ จะต้องทำเป็นตามขั้นตอนทุกครั้งหรือไม่คำตอบนะคะก็คือจำเป็นค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน การเปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่เรียนมากับสิ่งที่ค้นพบในหน่วยงานนะคะ ก็คือการเลือกคนที่เหมาะกับงานค่ะ ซึ่งจะตรงกับแนวคิดรายวิชา การสรรหาและการคัดเลือก แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็คือการนำเอาสิ่งที่ตนเองไม่ถนัดแล้วก็ไม่ชำนาญค่ะ กลับมาทบทวนพร้อมทั้งเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ ไปใช้กับการทำงานในครั้งต่อไปค่ะ โปรเจกต์ที่ 6 นะคะ ของสหกรณ์การเกษตรแสวงหาจำกัด คือการกรอกประวัติส่วนตัวผ่านระบบแบบฟอร์ม ขั้นตอนที่ 1 คือการสร้างแบบฟอร์มสำหรับกรอกประวัติส่วนตัว แทนการใช้กระดาษและเพิ่มเวลาให้เสร็จไวยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือการสร้าง QR code ให้สมาชิกสแกนเข้าสู่แบบฟอร์ม เพื่อกรอกประวัติส่วนตัวในระบบ ขั้นตอนที่ 3 เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนทำการตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้อง ขั้นตอนที่ 4 คือการระบบจัดเก็บข้อมูลส่วนตัว ผ่านระบบแบบฟอร์ม และสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาค่ะ บริษัท JN Snow Group จำกัดค่ะ เป็นระบบการจัดเก็บข้อมูลการตรวจสอบคุณภาพอาหาร ประจำวันผ่านระบบ Google Form ค่ะ โดยจะมีอยู่ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่1นะคะคือการวิเคราะห์ปัญหาในการตรวจคุณภาพอาหารค่ะ ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์ความต้องการของนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 3 คือการสร้าง Google Form ขั้นตอนที่ 4 คือนำ Google Form นะคะมาทดลองใช้ในการกรอกข้อมูลและก็บันทึกข้อมูลค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือการประเมินความเป็นไปได้ของนวัตกรรม มีความเป็นไปได้วัดจากการแบบสำรวจของผู้ใช้งานค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาห้วยกระเจานะคะ จะเป็นการให้คำปรึกษาหรือแจ้งระบบไฟฟ้าทางอินเทอร์เน็ตหรือระบบเทคโนโลยีนะคะ1นะคะคือการเตรียมเว็บไซต์เนื้อหาข้อมูลต่างๆหรือ ID Line ของการไฟฟ้าให้สแกนเข้าร่วมค่ะ2นะคะกดเข้าร่วมและจะมีลิงก์ให้แจ้งรายละเอียดดังนี้ ชื่อสกุล บ้านเลขที่หมู่บ้านตำบล ระบุเรื่องที่อยากจะปรึกษาค่ะ 3นะคะฝ่ายบริการหรือเคาน์เตอร์ สามารถเข้าไปดูข้อมูลลูกค้าที่ส่งคำร้องมาได้ในเว็บของการไฟฟ้า และสามารถเปิดดูข้อมูลได้ทุกเวลาค่ะ และ4นะคะฝ่ายบริการลูกค้าจะแจ้งเหตุไปฝ่ายตรวจสอบไฟฟ้าทันทีค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์สาขาเลาขวัญนะคะ จะเป็นการลดกระบวนการรับฝากและส่วนของฝ่ายปฏิบัติการค่ะ1นะคะประชากรที่ใช้ในการศึกษามีทั้งหมด 8 คน2นะคะเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาก็จะมีแผนภูมิการไหล การวิเคราะห์ความสูญเปล่า และการประยุกต์ใช้หลักการ ECRS ค่ะ 3 การเก็บรวบรวมข้อมูลและ 4 การวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ผลการศึกษาความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นในงานรับฝากแล้วก็ส่งต่อพัสดุฝ่ายปฏิบัติการนะคะ คือการศึกษาขั้นตอนการทำงานจะมีทั้งหมด 12 ขั้นตอน พบว่ามีการทำงานที่ซ้ำซ้อนกัน และมีการรอคอยบางขั้นตอน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เกิดความสูญเปล่า และทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงานค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์สาขาแสวงหานะคะ จะเป็นนวัตกรรมการปรับปรุงประสิทธิภาพการนำจ่ายไปรษณีย์ด่วนพิเศษ EMS ค่ะ ขั้นตอนนะคะ 1 การเตรียมการขาออกก็จะมีรับมอบพัสดุ ตรวจสอบสภาพถุง คัดเลือกแนบเข้าด่านนำจ่าย 2นะคะ งานนำจ่ายก็จะมีตรวจนับจำนวนชิ้น เรียงจ่าหน้านำจ่าย แล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานค่ะ 3นะคะ การเก็บข้อมูลสถิติ แล้วก็ 4 วิเคราะห์สาเหตุปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะ ผลการศึกษานะคะ ก็คือการปรับปรุงประสิทธิภาพขั้นตอนก่อนเตรียมการนำจ่ายส่งผลให้การส่งนะคะ ในส่วนงานนำจ่ายนั้นตรงตามเวลาที่กำหนดแล้วก็ถูกต้อง ลดสิ่งของที่เสียหายค่ะ โปรเจกต์ 9 Custody Project บริษัท J and Snow Group จำกัด พนักงานฝ่ายผลิตมีการเข้าออกงานเป็นประจำจึงเป็นปัญหาให้กับหัวหน้างานเพราะจะต้องมาสอนงานให้กับพนักงานใหม่ การแก้ไขปัญหานะคะ 1. เพิ่มตำแหน่งการสอนงานให้กับพนักงานใหม่ 2. เพิ่มสื่อเกี่ยวกับการสอนงานวิดีโอตัวอย่างการทำงาน ผลการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานนะคะ 1. ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดได้ 2. สื่อที่ใช้สอนงานยังไม่เพียงพอ และพนักงานใหม่ไม่เข้าในเนื้อหารายละเอียดค่ะ การออกแบบแนวทางแก้ไขปัญหาแบบใหม่ คือการสร้างคู่มือในการสอนงานประกอบด้วยรายละเอียดการทำงาน ขั้นตอนการทำงาน สถานที่ การทำงานแล้วก็วิดีโอการทำงานค่ะ พิสูจน์มีไปนะคะได้จัดทำคู่มือการจัดการเรียนการสอนโดยวิธี Storyline ค่ะ สรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาคู่มือไว้ดังนี้ 1. นำเสนอรายละเอียดต่างๆ ไว้ตามลำดับ 2. เข้าใจง่าย มีตัวอย่างประกอบ มีแผนภาพประกอบการอธิบาย และ 3. นะคะ มีการทดลองนำไปปฏิบัติเพื่อช่วยให้เกิดทักษะ และเข้าใจอย่างยั่งยืนค่ะ ข้อเสนอแนะความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบใหม่ 1. นะคะ คู่มือที่ทำขึ้นยังไม่ค่อยเป็นรูปธรรม แต่สามารถนำมาใช้งานได้บางส่วนคือคำอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงาน 2 นะคะ สื่อที่ทำขึ้นอาจจะยังไม่ครบทุกขั้นตอน อาจเป็นเพราะบริษัทไม่สามารถให้ถ่ายขั้นตอนบางส่วนได้ และ 3 นะคะ ในภาพรวมถือว่าดีและมีประโยชน์ และลดขั้นตอนการทำงานได้ค่ะ